สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับช่องคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว Channel นะคะ วันนี้คุณแม่จะมาทำในส่วนของยำให้ดูนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะนี่ค่ะผลิตภัณฑ์น้ำยำนะคะ ของเราน้ำยำรุ่งทิพย์นะคะเดี๋ยวนะคะ น้ำยำรุ่งทิพย์ น้ำยำปลาร้าแซ่บนัวนะคะนัวในขวดเดียวเลยนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ สามโลก สามโลกนะคะอ่ะอันดับแรกนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ในส่วนของยำเนาะ นี่ค่ะปลาหมึกนะคะ ซื้อที่โลตัสนั่นเองค่ะ เอาจะ ผิดค่ะผู้ผิดกุ้งนะคะ อันนี้ปลาหมึกค่ะนี่นะคะ อันนี้นะคะ เราซื้อที่ห้างนั่นเองนะคะ แกะค่ะแกะนะคะ ค่ะ และทีนี้ก็แกะในส่วนของ วัตถุดิบนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปลาหมึกนั่นเอง ใส่ลงไปค่ะในถ้วยนะคะ ใส่ลงไป ง่ายๆค่ะ ไม่ยากเลย แล้วก็เอากุ้งนะคะ เอาหน้าตั้งลงไปใกล้ๆยำสามนาที แล้วก็วางนี่กุ้งใส่ แล้วก็เอากุ้งใส่ลงไป นี่นะคะ แล้วที่สำคัญเราจะใส่ผักอย่างอื่นลงไปด้วยก็ได้ค่ะ นี่นะคะจะเป็นผักนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปก็จะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันแบบนี้นะคะ นี่ คนให้เครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ เข้ากันนะคะ แค่นี้ค่ะเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เราจะใส่ในส่วนของมะเขือเทศลงไปด้วยก็ได้นะคะ เป็นมะเขือเทศสีดาของเรานั่นเองนี่ล้างเรียบร้อยนะคะ ตกแต่งหน้าตา ก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหม น่ากินมากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวชิมให้ดู คือแค่ขวดเดียวค่ะ ก็อยู่แล้ว ชิม แซ่บอะ แซ่บมากค่ะ
ขอโทษอ่ะ
นี่ค่ะ ก็จะได้ในส่วนของหน้าตาแบบนี้นะคะ และยังไม่แค่นั้น นี่เลยค่ะพริกสุดของเราเลยนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ น้ำยำปลาร้านะคะ น้ำยำแซ่บนัวนะคะ รุ่งทิพย์นั่นเองนะคะ เป็นแบรนด์ของเอ็มเองนะคะ อันนี้ค่ะทุกคนนะคะ1ขวดนะคะ ราคาแค่65 บาทเท่านั้น วิธีใช้ก็ง่ายๆมากค่ะ นี่ค่ะเขย่า นะคะ แล้วก็เปิดเลย ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรายำ1กะละมังนี้นะคะ ให้ใช้น้ำยำนะคะ2ทัพพีครึ่งนะคะ ใน1ขวดนี้1ทัพพีนะคะ2ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็คน แค่นี้ค่ะง่ายๆ
เอาช้อนนี้ช่วย
ขอบคุณครับ หน้าตายำของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อร่อยด้วยนี่ค่ะ ในส่วนของน้ำปลาร้า รุ่งทิพย์นะคะ น้ำยำ รุ่งทิพย์ น้ำยำปลาร้าแซ่บนัวนั่นเองนะคะ สามารถหา